สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา ผักกาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
มา เถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งสายลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดแพรว ขวัญมาแล้วมาสู่คิงกลม เกศเจ้าหอมลอยลม ทัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าคร อยู่ที่ไหนจงมา รัดได้ชยามาครองผ้าแพรกระเจ้า อย่าเพลินเพลอไม่เออขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้าฝากใด ขอให้มาเฮือนเฮา เพื่ออย่าคิดอะไรสู่เก่าขออย่าเว้าขวัญเจ้า จะตรง หมอกนำค้างพรางพรมขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลทาพระทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่าข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะครองให้สวยรวย